มื้ออื่นก็อาจสิเป็น อิหยังเกาะ สวดอภิธรรม มื้ออื่นไปเป็นเจ้าภาพเนาะ งานสวดอภิธรรมก็สิไปถ่ายจักคลิปอยู่ดอก ก็สิบ่ถ่ายหลายดอก จัก 6 นาที 7 นาทีจั่งซี้ ย้านชาวบ้านเขาเพ่งเล็งว่าเราแสวงหาแต่ผลประโยชน์เนาะ ตอนนั้นเราบ่ทันได้เหรียญแม่นบ่ล่ะ เฮาก็ยังกล้าเว้าอยู่ว่า เออ แบบทำงานนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราได้แล้วเราก็ แต่ว่าเขาก็บ่มีผู้ว่าดอก แต่ว่า <coughs> ย้านชาวบ้านเพิ่นว่า ไปไสก็ถ่าย ไปไสก็ถ่าย อิหยังก็ถ่ายจั่งซี้นะ ยายฮ้อนก็เลยถ่ายเล็กๆน้อยๆเนาะ บ่ได้ถ่ายหลายดอก ถ่ายลงสองคลิป คลิปหนึ่ง 3 นาที 6 นาที สองคลิปเท่านั้นล่ะ ลงไปแล้วล่ะเนาะ ในวิดีโอนะคะ มื้ออื่นนี่ล่ะ มื้อนี้เป็นมาติกา มื้ออื่นนี่สิเป็นสวดอภิธรรมเนาะ อาจสิไปเป็นเจ้าภาพนำเพิ่นจักคืนอยู่ดอก แบบว่าแม่ลาวก็ยากยากบุญกฐิน <laughs> บุญกฐินสิเกิดนั่นล่ะ วันที่ 2 นี่ล่ะพี่น้องนะคะ วันที่ 5 วันที่ 2 มื้อโฮม มื้องานหลีวันที่ 3 2 3 แล้วก็มีโรงทานเนาะ ก็จะไปช่วยเขาออกบุญนะคะ ออกบุญกันเฮ็ดโรงทานนะคะ ปีนี้เขาจะทำลูกชิ้นนึ่ง บ่หันเฮ็ดข้าวผัด <coughs> ก็เลยบอกว่า มันลงทุนหลาย ซั่นมันก็ยากพร้อมละ <coughs> มันต้องซื้อข้าวเนาะ เฮาก็เอาข้าวอยู่บ้านไปเสริม แล้วเพิ่นก็เอาข้าว หมู่พวกเพิ่นก็เอาข้าวมาซอยกันเนาะ โอ้ กำลังเหลืองอำเพิมอำเติมเด้อพี่น้องนี่ คุณวิปุ้ยสวัสดีค่ะ จากแม่มณีนะคะ ฝนลงเม็ดนี่เมื่อกี้นี่ ประมาณ 3 เม็ด <laughs> อุ้ย ตอนนี้ข้าวกำลังเริ่มเหลืองกล้วยแล้วเด้อ นี่ นี่ ใบพายใบวีเราออกเหลืองออกส้มแล้วเด้อพี่น้องนี่ อีกไม่เกิน 1 อาทิตย์นะ มาดูได้เลยเนี่ย เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ อีก 1 อาทิตย์เนี่ย ได้การเลยเด้นี่ มันเป็นข้าวน้ำหลาย มันเลยเป็นข้าวแก่น้ำ ขอบคุณสามท่านที่อยู่ด้วย เอ้า คุณมุนปุ้ยยังอยู่บ่ ขอบคุณเด้อผู้กอง 39 นาทีละพี่น้อง สวัสดีค่ะ จากแม่มณี คุณมุนปุ้ย สวัสดีค่ะ ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะนะคะ นี่กำลังจะออกรวง ข้าวก้มแล้วเด้พี่น้อง ข้าวก้มแล้ว โอ้ เนื้อน้ำหลายหลายเด้ ข้าวแก่น้ำตัว มันสิออกเป็นสีเหลืองกับเขียวสลับกันเนาะ เอ้า เสียงเพลงนี่บัดที่นี่ <laughs> นี่ เถียงนาเถียงนี่เปิดเพลงนี่พี่น้องนี่ นั่น เห็นบ่ เสียงเพลงล่ะ ย่างไปไกลบ่ได้ ขยับกลับคืน ย่างวนไปก็ออก ก็ลงคลิปดอกพี่น้องนะคะ ก็ลงไลฟ์เนาะนะคะ ย่างกลับคืนไปแล้ว ใกล้จะฮอดบ้านลูกแล้ว ย่างขึ้นไปนี่ ไปฮอดหม่องควายอยู่ก็คือสิลง ขอบคุณทุกท่านเด้อนะคะ อีกสัก 3-4 นาทีก็คือสิฮอดหม่องควายอยู่ก็ลงไลฟ์เลยเนาะนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเนาะนะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะนะคะ จะน้อยจะหลายก็บ่สำคัญดอกพี่น้องนะคะ ว่าแต่มาส่งสติกเกอร์ให้กันก็ดีใจแล้วละเนาะนะคะ มาให้กำลังใจเนาะ <coughs> เมื่อก่อนนี่บ่ฮู้จัก เว้าไป เว้าไป เว้าไปเรื่อยๆ บ่ฮู้จักการเข้าไปอยู่ในไลฟ์ การเข้าไปกดสติกเกอร์ การคอมเมนต์อิหยังดอกนะคะ บ่ฮู้เรื่องหยัง ไปเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ แบบว่าบ่รู้นะคะ พอมารู้ทีหลังพี้ 6 เดือนแล้ว พี้จั่งค่อยเริ่มไลฟ์แบบฮู้เรื่องฮู้ราวตอน 6 เดือน หลังจากสมัครมาครบครึ่งปี ครึ่งปีแรกยังบ่รู้เรื่องหยังดอก เดือนที่ 5 กว่าๆ เริ่มไปศึกษาว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงไม่รู้เรื่องการไลฟ์สด ไลฟ์ยังไงถึงจะได้ชั่วโมง มารู้ภายหลังว่า มีคอมเมนต์ มีการพูดคุยในช่อง เวลามันจะเกิดเร็ว จะเกิดเยอะ ว่าซั่น เมื่อก่อนเราไลฟ์ 1 ชั่วโมง พอลงเราก็ได้ 1 ชั่วโมง เพราะว่าเรามีแต่ลมบนเนาะ ตอนนั้นมาดามโผล่เข้ามาเนาะ มี 15 ดวงตา แต่ไม่มีคอมเมนต์เนาะ มาดามก็เลยบอกว่า เอ๊ะ คอมเมนต์ลงมาช่วยหน่อย ลงมาหน่อย คอมเมนต์ลงมาหน่อย มีแต่มาดามเม้นอยู่คนเดียว ไอ้เราก็ไม่มีเครื่องรองแม่นบ่ เรามีอยู่เครื่องเดียว เราก็เว้าไป <laughs> บาดนี้มารู้ทีหลังว่า อ๋อ มีคอมเมนต์ มีอะไร เวลามันถึงจะเกิดเร็ว ว่าซั่น อ่ะ แล้วหญ้าให้ควายเพิ่น อ่ะ ควายเผือกเด้อ ผู้กอง มีบ่บ้านเจ้านะ ควายดอนน่ะ เห็นบ่นี่ พุ้น แบกหญ้ามาล่ะ พี่น้องเบิ่ง สะออนเนาะ เบิ่ง ปื๊ด พุ้น เป็นตันเบิ่งเนี่ย <laughs> พุ้นนะ มึงแนมหญ้าแล้วเด้อบัดนี้ พุ้นนะ บ้ำลงคอกล่ะ บ้ำลงคอกแล้วพุ้นนะ โอ้ย สนุกกินเนาะ